สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้เนาะก็จะเป็นคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้นักเรียนนะคะ นับจำนวนเนาะแล้วก็เขียนตัวเลขที่ถูกต้องให้ตรงกับภาพลงไปนะคะ ก็มีทั้งหมด หก ข้อเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเด็กๆก็นับนะคะะยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะะมีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะอ่ะมีทั้งหมด ห้า ตัวนักเขียนนักเรียนก็เขียนเลข ห้า ลงไปนะคะ ข้อ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เด็กๆก็ทำเองเนาะ อ่านะคะ ต่อมานะคะก็มาดูวิชาภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนพยัญชนะลงไปเนาะเอ่อเมื่อวานนะคะ มันเป็นรูปภาพที่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ครูโบต้องขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวครูโบจะพยายามหารูปที่มันชัดๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ไม่เข้าใจผิดเนาะ อันนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะเอ่อเขามีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนไปเนาะ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ยาวไปเลยเนาะ ทีนี้ก็มาดูข้อที่หนึ่งก่อน เขาเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปไก่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกอไก่เนาะ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เด็กๆก็ทำเองเนาะ เอ่อ นะคะ ถ้าสมมุติว่าแม่ๆบ้านไหนนะคะ มีเครื่องปริ้นนะคะ ก็สามารถที่จะปริ้นนะคะ ออกมาให้เด็กๆทำได้เลยเนาะ ก็ไม่ต้องเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถทำลงไปในใบงานได้เลยเนาะ